วันนี้เป็นเรื่องเหนือชั้นเหนือระดับ ด้านหลังผมถูกดีดบ้านขึ้นสูงกว่า 4 เมตร ท่านไม่มีโอกาสได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆหรอกครับ ผมเองก็เหมือนกันทางเหนือเราเนี่ย อย่างพื้นที่เชียงรายนี้ไม่ค่อยมีคนที่จะดีดบ้านเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยพบปัญหาเรื่องการน้ำท่วม หรือว่ามีพื้นที่ที่ต้องยกบ้านหนีระดับอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่นี่เกิดขึ้นแล้ว ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนนะครับว่าการดีดบ้านนี่ไม่ใช่ฝีมือทีมงานผม มีผู้เชี่ยวชาญมาจากทางภาคอีสาน แล้วก็เขาก็จัดการด้วยเครื่องมือของเขาดีดบ้านขึ้น ผมมาเห็นอีกทีนึงตกใจ อยากให้ท่านมาดูครับ เหมือนที่ผมดูวันนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งนะ น่าทึ่งนะครับ โดยอาศัยหลักการ footing เดิมที่ผมตอกเสาเข็มไว้เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ช่างเขาใช้วิธีขุดรากถอนโคน คานที่ทุกท่านเห็นพวกนี้ทั้งหมดทั้งบ้านทั้งหลังเนี่ย เป็นคานคอดินที่ผมเทไว้เมื่อครั้งก่อน แต่ก่อนนี่มันจมอยู่ใต้ดิน เขาก็ใช้แบ็คโฮเปิดล้วงออกมาครับ แล้วก็เข้าไปสกัดเสาที่มุมตรงเหลี่ยมตรงนี้ครับ สกัดตัดเหล็กเส้น แล้วก็ใช้ไฮดรอลิกดีดขึ้นเรื่อยๆ เห็นเจ้าของบ้านบอกว่าเขาดีดขึ้นทีละ 3 มิล 5 มิล ใช้ความวิริยะมากๆนะครับ แล้วก็ค้ำด้วยเหล็ก beam แล้วเขาก็เทคอนกรีต grout เขาฝากเหล็กเส้นที่เป็น dowel ไว้สำหรับเทคานรัดด้วยนะ ในเมื่อเสาเขาสูงถึง 4 เมตรใช่ไหมครับ เขาก็เทคนิคของเขาก็คือจะเทคานรัดเป็นตารางแบบนี้ผสานกันไว้ใต้บ้านอีกชั้นหนึ่ง แล้วท้ายสุดนี่คือไฮไลท์ละ ผมกลับมาที่นี่เนื่องจากเจ้าของบ้านจะให้ผมทำกำแพงกันดิน หรือว่ากล่อง gabion ที่จะใช้ถมดินสูงกว่า 4 เมตร เพื่อไปเต็มพื้นที่ที่คานใต้ท้องบ้านตัวนั้น ก็จะมีดินเต็มพื้นที่ เพราะว่า location ที่นี่อยู่ติดกับแม่น้ำกก ซึ่งปีนี้เชียงรายนะฮะ รวมทั้งบ้านผมนี่ได้รับประสบอุทกภัยอย่างรุนแรง น้ำท่วมสูงขึ้นมากว่า 3 เมตร เจ้าของบ้านเลยดีดบ้าน 4 เมตรหนีไปเลยครับ คาดว่าจะเอาอยู่ และวิธีนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นวิธีที่ประหยัดครับ ใช้เงิน 6 หลักไม่ถึง 7 หลัก แต่ท่านต้องแลกกับการถมดินนี่น่าจะมีมูลค่าพอสมควร แต่ถ้าท่านจะไม่ถมก็ไม่เป็นไร ท่านสามารถทำบันไดขึ้นไปแต่มันอาจจะไม่สวย ก็ไม่เป็นไรครับ เงินเหลือๆ <laughs> ลูกค้าเงินเหลือว่าไม่ได้ ไม่รื้อไม่ย้ายพอใจที่จะดีด สุดแล้วแต่ท่าน insert ภาพให้ดูก่อนหน้านี้ตอนที่ผมสร้างเสร็จใหม่ๆ มันสวยครับ ถูกจัดสวนประดับตกแต่งสวนไม้มูลค่ากว่า 2 ล้าน เลี้ยงเป็ดแมนดาริน เลี้ยงปลาสวยงามเห็นไหมครับ แต่ว่าน้ำก็พัดเอาทุกอย่างไป แล้วก็เกิดเป็นมิติใหม่ขึ้นมาแบบนี้ ผมก็มีหน้าที่เข้ามา service เดี๋ยวออกแบบศาลาทางเดินพื้นที่ซักล้าง ส่วนต่อเติมภายนอกเพิ่มเติมให้ แล้วก็ถมดินให้ ฝากติดตามต่อครับกับเคสนี้ไม่ได้เห็นบ่อยๆ การดีดบ้านสูง 4 เมตรแบบนี้ ซึ่งด้านบนท่านเห็นไหมเป็นโครงสร้างบ้านนกดาว ภูมิใจนะ ผมทำแข็งแรงนะ บ้านหลังอื่นๆที่ติดกับแม่น้ำกกโดนน้ำพัดพังไปหมด เหลือบ้านนกดาวผม ที่เป็นโครงสร้างเหล็กหลังนี้อยู่แน่นสบายลูกค้า happy แล้ววันเกิดเหตุวันนั้นตอนตี 3ตี 4น้ำขึ้นมา 3 เมตร ท่านเห็นสีลอกบนคานพื้นชั้น 2ไหมอีก 5 เซนจะท่วมพื้นชั้น 2 ชั้นที่ 1 ไม่ต้องพูดถึงมิดครับ ดีที่ไม่ท่วมนาน 3 วันครับ ฝากติดตามต่อครับกับการดีดบ้านนกดาวหลังนี้นะครับเขาลงทุนไปประมาณ 2-3 ล้านบาทตอนนั้นก็ สามารถใช้งานต่อได้ครับ เจ้าของเขารักบ้านหลังนี้มาก ไม่ยอมย้ายหนีไม่ยอมรื้อออก ทั้งที่มีที่เป็นร้อยๆไร่ทุกท่านที่เขาทั้งหมดนะเป็นร้อยๆไร่สวนมะพร้าว เป็นบอสใหญ่ท่านหนึ่งไม่เป็นไรครับ บอสพอใจที่จะดีดบ้านเดี๋ยวจัดให้ นะครับ